วันนี้ในรายการวิเคราะห์การเมืองของเรา ผมอยากใช้เวลาขุดลึกเข้าไปในหัวข้อที่กำลังทำให้ทางประเทศไทยสั่นสะเทือน บทบาทและความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี รักษาการอนุทิน ชาญวีรกูล ในบริบทที่ประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตมากมาย ในฐานะนักข่าวที่ติดตามสถานการณ์การเมือง และสังคมในประเทศไทยอย่างใกล้ชิด ผมเห็นว่าปี 2568 เป็นปีที่เต็มไปด้วยความผันผวน และนายอนุทินผู้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งหลังจากที่คุณแพทองธารชินวัตรถูกถอดถอนกำลังอยู่ตรงกลางของพายุ เราจะไม่หยุดอยู่เพียงผิวเผินของเหตุการณ์ แต่จะวิเคราะห์ลึกเข้าไปในนโยบายความผิดพลาด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบระยะยาวที่สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อประชาชน ชาวไทย เศรษฐกิจ และสถานะของประเทศในเวทีระหว่างประเทศ ผมจะอ้างอิงจากข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลายแห่ง รวมถึงสื่อต่างประเทศ องค์กรตรวจสอบ และรายงานอย่างเป็นทางการ เพื่อนำเสนอมุมมองที่เป็นกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขอเชิญทุกท่านร่วมสำรวจแต่ละประเด็นไปพร้อมกันอย่างละเอียด ก่อนอื่น ขอทบทวนพื้นฐานเกี่ยวกับนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายอนุทินเกิดปีพ.ศ. 2509 เป็นนักการเมืองอาวุโสและผู้นำพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคสายกลางที่มีฐานเสียงแข็งแกร่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เขาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งเขาได้รับการยกย่องจากการผลักดันให้กัญชาใช้ทางการแพทย์ถูกกฎหมายและการจัดการวิกฤตโรคโควิด-19 อย่างไรก็ตาม เมื่อขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการในเดือนสิงหาคม 2568 หลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีอื้อฉาวของคุณแพทองธาร นายอนุทินสัญญาว่ารัฐบาลของเขาจะมั่นคง มุ่งเน้นเศรษฐกิจและความมั่นคงชายแดน แต่เพียงไม่กี่เดือน คำสัญญาเหล่านั้นดูเหมือนจะหายไป แทนที่ด้วยวิกฤตต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนตั้งคำถาม นายอนุทินคือทางแก้ไขหรือคือตัวปัญหาเองนะฮะ เราจะเห็นชัดเจนผ่านตัวอย่างต่างๆ เริ่มจากภัยพิบัติน้ำท่วมที่หาดใหญ่และภาคใต้ของประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายน 2568 เหตุการณ์ที่ถูกมองว่าเป็นหมัดหนักต่อความน่าเชื่อถือของนายอนุทิน หาดใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลา จมอยู่ใต้น้ำหลังฝนตกหนักต่อเนื่องนำไปสู่ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 162 คนตามตัวเลขอย่างเป็นทางการจากรัฐบาล อย่างไรก็ตามแหล่งข้อมูลจากพื้นที่รวมถึงอาสาสมัครและองค์กรช่วยเหลือประมาณการว่าตัวเลขจริงอาจสูงกว่าถึง 176 หรือแม้กระทั่ง 267 คน เนื่องจากมีผู้สูญหายจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการยืนยันความเสียหายทางเศรษฐกิจ ประมาณการสูงถึง 500 พันล้านบาท ทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจภาคใต้เพียง 1-2% ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นายอนุทินได้เดินทางไปเยี่ยมพื้นที่โดยตรง กอดผู้ประสบภัยและยอมรับอย่างเปิดเผยว่ารัฐบาลล้มเหลวในการปกป้องประชาชน เขาสัญญาว่าจะเร่งรัดการช่วยเหลือรวมถึงค่าชดเชย 2 ล้านบาทต่อผู้เสียชีวิต 1 คน และสูงสุด 30,000 บาทต่อครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ แต่จนถึงขณะนี้รายงานหลายแห่งระบุว่าการช่วยเหลือยังล่าช้า เงินชดเชยยังไม่ถึงมือประชาชน แพ็กเกจช่วยเหลือจากหลายแหล่ง รัฐบาลและเอกชนถูกชะลอ เนื่องจากขั้นตอนราชการยุ่งยาก และหลายพื้นที่ยังขาดแคลนน้ำสะอาด อาหาร และการรักษาพยาบาลพื้นฐาน ผลกระทบจากความผิดพลาดนี้คืออะไร ก่อนอื่นในด้านสังคมมีผู้คนนับพันสูญเสียบ้านเรือน เด็กๆไม่สามารถไปโรงเรียนและชุมชนท้องถิ่นตกอยู่ในความยากจนยาวนาน หาดใหญ่ ซึ่งเดิมเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการค้า กลายเป็นเมืองร้างด้วยธุรกิจปิดตัว การว่างงานพุ่งสูง นักวิเคราะห์จาก Reuters และ Bangkok Post ชี้ว่าความล่าช้าในการรับมือไม่ใช่เพียงจากภัยธรรมชาติ แต่มาจากการขาดแผนระยะยาว ระบบเตือนภัยล่วงหน้าไม่เพียงพอ ฝายกั้นน้ำเก่าแก่และงบประมาณจัดการภัยพิบัติถูกตัดลดในสมัยรัฐบาลนายอนุทิน เพื่อให้ความสำคัญกับโครงการเศรษฐกิจระยะสั้นในด้านการเมือง ฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยใช้โอกาสนี้โจมตีว่านี่คือ ความล้มเหลวซ้ำซากทำให้ตำแหน่งของพรรคภูมิใจไทยอ่อนแอแรงก่อนการเลือกตั้ง นอกจากนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจยังแผ่ขยาย การท่องเที่ยวภาคใต้ซึ่งคิดเป็น 10% ของ GDP ประเทศไทย ลดลง 20-30% ในไตรมาสสุดท้ายของปีนำไปสู่การสูญเสียงานหลายแสนตำแหน่ง นายอนุทินสัญญาว่าจะฟื้นฟูหาดใหญ่ภายใน 3 เดือน แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 ปี เพื่อฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะเมื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดน้ำท่วมบ่อยขึ้น ต่อไปยังปัญหาที่ร้อนแรงที่สุด ความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชา ซึ่งยืดเยื้อถึงวันที่ 18 นับถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2568 มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 96 คน และประชาชนราว 1 ล้านคนต้องอพยพ ความขัดแย้งเริ่มจากข้อพิพาทดินแดนโบราณรอบพื้นที่พระวิหารแต่รุนแรงขึ้นอย่างมากตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 ด้วยการยิงปืนใหญ่ การโจมตีทางอากาศด้วย F-16 และจรวด BM-21 นายอนุทินปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเขาใช้ความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง โดยย้ำว่าไทยเพียงยืนยันอธิปไตย อย่างไรก็ตามการเจรจาที่คณะกรรมการชายแดนร่วม KBC กำลังดำเนินอยู่ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นตัวแทนฝ่ายไทย โดยหวังบรรลุคำสั่งหยุดยิง 72 ชั่วโมง เมื่อขุดลึกยิ่งขึ้น ผลกระทบด้านมนุษยธรรมนั้นน่ากลัว ประชาชนหลายแสนคน รวมถึงเด็กๆ ต้องหนีออกจากบ้าน อาศัยในค่ายอพยพที่ขาดแคลน กัมพูชากล่าวหาว่าไทย bombardment ruthless ทำลายหมู่บ้าน และแม้กระทั่งใช้ระเบิดใกล้ชุมชน มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความโกรธอย่างมาก คือการทำลายรูปปั้นพระวิษณุ สัญลักษณ์ฮินดูใกล้ชายแดน ทำให้อินเดียประณามอย่างรุนแรง เรียกว่าไม่สามารถยอมรับได้ นายอนุทินแก้ตัวว่า รูปปั้นที่ถูกทำลายไม่สามารถเทียบกับแขนขาของทหารที่เสียไป แต่คำพูดนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศที่เคารพมรดกวัฒนธรรมเสียหาย ด้านเศรษฐกิจ ชายแดนพื้นที่การค้าสำคัญ ล่มสลาย ตลาดอาหารตามแนวชายแดนหดตัว การท่องเที่ยวหยุดชะงัก และการส่งออกไปกัมพูชาลดลง 40% ผลกระทบทางการเมือง ความขัดแย้งช่วยให้นายอนุทินปลุกเร้าชาตินิยม แต่ก็ทำให้อาเซียนอ่อนแอเหลิง โดยฟิลิปปินส์และประเทศอื่นๆ กังวลว่าจะลุกลามประชาคม ระหว่างประเทศอย่างสหรัฐจีนและสหประชาชาติ เรียกร้องสันติภาพ แต่ความแข็งกร้าวของนายอนุทินอาจนำไปสู่การถูกโดดเดี่ยวทางการทูต ต่อไปคือปัญหาคอร์รัปชัน แผลเรื้อรังที่นายอนุทินสัญญาว่า Zero Corruption แต่ในความเป็นจริงเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาว องค์การต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประชาชน Act เทศไทย Act ระบุ 10 กรณีใหญ่ในปี 2568 รวมถึงการติดสินบน 40 ล้านบาทที่กระทรวงยุติธรรม การฉ้อโกงก่อสร้างสถานีตำรวจ 6,000 ล้านบาทและสงครามภายในตำรวจระหว่างบิ๊กโจ๊ก สุรเชษฐ์ หักพานกับบิ๊กต่อ ทรงศักดิสุขวิมลนำไปสู่การสอบสวนนายตำรวจกว่า 200 นายความเสียหายจากเงินสีเทาการหลอกลวงข้ามชาติ สูงถึง 115 พันล้านบาทต่อปี นายอนุทินสัญญาว่าจะไม่ยอมอภัย แต่ข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับเขา เช่น ภาพรั่วไหลกับนักธุรกิจชาวแอฟริกาใต้เบนสมิธที่เกี่ยวข้องกับสแกม ทำให้เกิดข้อสงสัยเรื่องการปกป้องผลกระทบ ความเชื่อมั่นของประชาชนลดลง การลงทุนจากต่างประเทศลด 15% ในปีนี้ และกรณีติดสินบนคอลเซ็นเตอร์ ทำให้ความสัมพันธ์กับกัมพูชาซับซ้อนยิ่งขึ้น กองทัพและศาลผู้พิทักษ์อำนาจยังคงแทรกแซงทำให้ประชาธิปไตยไทยอ่อนแอแรงด้านเศรษฐกิจ นโยบายของนายอนุทินมุ่งลดค่าครองชีพ แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและกระตุ้นการท่องเที่ยว แต่ปี 2568 เศรษฐกิจเติบโตต่ำ ค่าเงินบาทแข็งแรง ทำให้การส่งออกยากลำบาก และได้รับผลกระทบจากภาษีนำเข้าของทรัมป์ ผลกระทบหนี้ครัวเรือนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ การว่างงานเพิ่มขึ้น และไทยถูกเรียกว่าคนป่วยแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านการเมือง การตัดสินใจยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคม 2568 เพื่อหลีกเลี่ยงการลงมติไม่ไว้วางใจ เปิดทางเลือกตั้งเร็ววันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 พรรคภูมิใจไทยเสนอชื่อนายอนุทินเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีคนหลัก พร้อมสี่ศักดิ พุงเกตตูเกล และอาจมีสุภาเจเศษสุธรรมพันธ์ เขาปฏิเสธการร่วมมือกับพันธประชาชน เพราะมุมมองเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ผลกระทบ ความไม่มั่นคงทางการเมืองยืดเยื้อ อาจนำไปสู่การรัฐประหารหรือการประท้วง โดยรวมผลกระทบจากสมัยนายอนุทินนั้นหลากหลายมิติ สังคมแตกแยก เศรษฐกิจชะงักงัน การทูตตึงเครียด ปฏิกิริยาระหว่างประเทศจากอินเดีย สหรัฐ จีน ประนาม และอาเซียน อ่อนแอแรง แนวโน้ม การสำรวจความคิดเห็นแสดงว่านายอนุทินอาจเผชิญความยากลำบาก โดยพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนแข่งขันอย่างดุเดือด สรุปนายอนุทินจำเป็นต้องโปร่งใสมากขึ้น เพื่อกอบกู้สถานการณ์ ขอให้ทุกท่านติดตามและร่วมหารือ ขอบคุณครับ อนุทิน ชาญวีรกูล กับภารกิจปกป้อง ธรรมนัส พรหมเผ่า จากคดีอื้อฉาวยาเสพติดสู่เครือข่ายสแกม วีรกรรมตลกขำขื่นบนเวทีการเมืองไทยปี 2568 ท่านผู้ชมที่เคารพขอจินตนาการนายกรัฐมนตรีอย่างอนุทิน ชาญวีรกูล ที่ยิ้มแย้มสดใส พร้อมสโลแกน Zero Corruption แต่กลับกลายเป็นโล่กำบังให้กับบุคคลเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวอย่างธรรมนัส พรหมเผ่า นักการเมืองซูเปอร์แมนที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในออสเตรเลีย และตอนนี้ถูกสงสัยว่าปกป้องเครือข่ายสแกมข้ามชาติ จริงๆแล้วมันช่างเสียดสีเหลือเกินใช่ไหมครับ ปี 2568 ในขณะที่ประเทศไทยกำลังจมอยู่ในวิกฤตชายแดนกับกัมพูชาและน้ำท่วมหาดใหญ่ นายอนุทินยังคงทนุถนอมธรรมนัสด้วยวิธี ไม่ไล่ออก แม้เสียงเรียกร้องจากฝ่ายค้านจะดังกระหึ่มเหมือนฝนตกหนัก ในฐานะนักข่าวที่ติดตามการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด ผมอดไม่ได้ที่จะเสียดสี หรือว่านายอนุทินกำลังเล่นเกมปกป้องพี่น้องสนิท เพื่อรักษาพันธมิตรการเมือง ในขณะที่ประชาชนต้องแบกรับผลกระทบจากเครือข่ายมืดมิด ขอเชิญร่วมขุดลึกเรื่องนี้ไปด้วยกัน โดยอ้างอิงจากข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากสื่อและเหตุการณ์ในปี 2568 เพื่อเห็นชัดว่านายอนุทินปกป้องธรรมนัสอย่างไร ตั้งแต่ประวัติคดีอื้อฉาวจนถึงเรื่องล่าสุด และผลกระทบมืดมิดที่มันนำมาสู่ประเทศ ก่อนอื่นขอทบทวน ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างอนุทินกับธรรมนัสคู่หู ที่ทำให้หลายคนส่ายหัวอย่างเหนื่อยใจ ธรรมนัส พรหมเผ่า เกิดปีพ.ศ. 2508 เป็นนักการเมืองเก่าเกมที่มีประวัติยิ่งใหญ่ เคยติดคุกในออสเตรเลียปี 2536 เพราะลักลอบขนเฮโรอีน คดีอื้อฉาวที่เขาปฏิเสธตลอดมาบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง จากนั้นกลายเป็นเจ้าพ่อพรรคพลังประชารัฐ และปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในรัฐบาลอนุทิน นายอนุทิน ผู้นำพรรคภูมิใจไทย ได้กอดธรรมนัสเข้ามาในพันธมิตรตั้งแต่หลังเลือกตั้ง 2566 ช่วยเขารอดพ้นข้อกล่าวหาเก่าๆ และรักษาตำแหน่งรัฐมนตรีได้ จริงๆ แล้วช่างเสียดสี นายกรัฐมนตรีที่สัญญา Zero Corruption กลับเก็บคนที่เคยถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาไว้ข้างกาย และตอนนี้ถูกสงสัยเกี่ยวข้องกับสแกม เครือข่ายหลอกลวงข้ามชาติที่กำลังดูดเลือดเศรษฐกิจไทยจากข้อมูลปี 2568 ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่พันธมิตรการเมืองแต่เป็นโล่กำบัง ที่นายอนุทินปฏิเสธที่จะไล่ธรรมนัสออกแม้แรงกดดันจะถาโถม อนุทินชาญวีรกูลกับภารกิจปกป้องธรรมนัสพรหมเผ่า จากคดีอื้อฉาวยาเสพติดสู่เครือข่ายสแกม วีรกรรมตลกขำขื่นบนเวทีการเมืองไทยปี 2568 ท่านผู้ชมที่เคารพขอจินตนาการนายกรัฐมนตรีอย่างอนุทิน ชาญวีรกูล ที่ยิ้มแย้มสดใสพร้อมสโลแกน Zero Corruption แต่กลับกลายเป็นโล่กำบัง ให้กับบุคคลเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวอย่างธรรมนัสพรหมเผ่า นักการเมืองซูเปอร์แมนที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในออสเตรเลีย และตอนนี้ถูกสงสัยว่าปกป้องเครือข่ายสแกมข้ามชาติ จริงๆแล้วมันช่างเสียดสีเหลือเกินใช่ไหมครับ ปี 2568 ในขณะที่ประเทศไทยกำลังจมอยู่ในวิกฤตชายแดนกับกัมพูชาและน้ำท่วมหาดใหญ่นายอนุทินยังคงทนุถนอมธรรมนัสด้วยวิธีไม่ไล่ออก แม้เสียงเรียกร้องจากฝ่ายค้านจะดังกระหึ่มเหมือนฝนตกหนัก ในฐานะนักข่าวที่ติดตามการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด ผมอดไม่ได้ที่จะเสียดสี หรือว่านายอนุทินกำลังเล่นเกม ปกป้องพี่น้องสนิทเพื่อรักษาพันธมิตรการเมืองในขณะที่ประชาชนต้องแบกรับผลกระทบจากเครือข่ายมืดมิด ขอเชิญร่วมขุดลึกเรื่องนี้ไปด้วยกันโดยอ้างอิงจากข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากสื่อและเหตุการณ์ในปี 2568 เพื่อเห็นชัดว่านายอนุทินปกป้องธรรมนัสอย่างไร ตั้งแต่ประวัติคดีอื้อฉาวจนถึงเรื่องล่าสุด และผลกระทบมืดมิดที่มันนำมาสู่ประเทศ ก่อนอื่นขอทบทวนความสัมพันธ์ทางการเมือง ระหว่างอนุทินกับธรรมนัสคู่หู ที่ทำให้หลายคนส่ายหัวอย่างเหนื่อยใจ ธรรมนัสพรหมเผ่า เกิดปีพ.ศ. 2508 เป็นนักการเมืองเก๋าเกมที่มีประวัติยิ่งใหญ่ เคยติดคุกในออสเตรเลียปี 2536 เพราะลักลอบขนเฮโรอีนคดีอื้อฉาวที่เขาปฏิเสธตลอดมาบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง จากนั้นกลายเป็นเจ้าพ่อพรรคพลังประชารัฐ และปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในรัฐบาลอนุทิน นายอนุทินผู้นำพรรคภูมิใจไทยได้กอดธรรมนัสเข้ามาในพันธมิตรตั้งแต่หลังเลือกตั้ง 2566 ช่วยให้เขารอดพ้นข้อกล่าวหาเก่าๆและรักษาตำแหน่งรัฐมนตรีได้จริงๆแล้วช่างเสียดสี นายกรัฐมนตรีที่สัญญา Zero Corruption กลับเก็บคนที่เคยถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาไว้ข้างกาย และตอนนี้ถูกสงสัยเกี่ยวข้องกับสแกมเครือข่ายหลอกลวง ข้ามชาติที่กำลังดูดเลือดเศรษฐกิจไทยจากข้อมูลปี 2568 ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่พันธมิตรการเมืองแต่เป็นโล่กำบังที่นายอนุทินปฏิเสธที่จะไล่ธรรมนัสออกแม้แรงกดดันจะถาโถม